สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่าย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟัง มารับฟังในเรื่องของสาธุดังๆ ส่องดวงชะตา 12 ราศี ปี 2566 ธุรกิจใครดีความรักใครเด่นท่านผู้ฟังครับ โหรสมชายได้ทำนายเอาไว้ดังต่อไปนี้ โดยรวมทุกราศีจะมีดวงชะตาชีวิต ที่ดีขึ้นกว่าปี 2565 ที่ผ่านมา และมีจุดเด่นจุดด้อยในดวงชะตาต่างกัน ตามอิทธิพลของดาวสำคัญสำคัญเช่นดาวพฤหัส ประธานของดาวศุภเคราะห์ ตัวแทนของสติปัญญา ดาวอังคารตัวแทนของความขยัน และโอกาสในการทำงาน ดาวศุกร์ตัวแทนแห่งความรักและการเงิน ดาวราหูตัวแทนของสิ่งซ่อนเร้นต่างๆ และก็ดาวมฤตยู ตัวแทนแห่งเพศภัย และการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง ซึ่งจะมีการโคจรอยู่ในจุดที่ส่งพลังทั้งด้านบวก และก็ลบต่อราศีเกิดของท่านในปีนี้ ราศีเตรียมปังภาพรวมโดดเด่น อันดับแรกคือราศีพฤษภ ปีที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดมาแล้ว นับจากนี้จะเป็นการเริ่มต้นสู่เส้นทางแห่งความมั่นคงในชีวิต ในระยะยาว เนื่องจากดาวพฤหัสให้คุณด้านการงานและก็โชคลาภ ปีนี้จึงเป็นปีทอง จะใช้โอกาสได้ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา คนรอบข้างให้การสนับสนุน เหมาะทำสิ่งใหม่ๆทุกการเริ่มต้นหรือเปลี่ยนแปลง จะนำมาซึ่งความสำเร็จและมีการเงินที่ดีอย่างเห็นได้ชัด ต่อไปก็คือราศีสิงห์ ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีมากปัญหาต่างๆในปีที่ผ่านมา จะได้รับการสะสาง สิ่งที่ทำไว้จะเริ่มเห็นผล ดาวศุภเคราะห์หลายดวงอยู่ในตำแหน่งให้คุณ ส่วนดาวบาปเคราะห์ที่เคยส่งผลร้ายได้อ่อนกำลังลง จึงไม่สามารถลดทอนความสำเร็จ ที่เกิดจากความมุ่งมั่นในการทำงานได้ จะได้ลูกน้องมือดีมาช่วยงาน ขณะที่ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุน มีเกณฑ์เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้านการค้าการลงทุน จะไม่ผิดหวัง ถัดมาก็คือราศีกัน ราศีกันปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จ เหมาะสานต่องานจากปีก่อน งานที่เริ่มไว้จะเกิดผลให้ชื่นใจ จะได้พัฒนาตนเองสู่ความเป็นมืออาชีพ ได้สัมผัสกับความสำเร็จที่อดทนทำมานาน มีข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือได้รับมอบหมายให้ทำงานสำคัญที่เป็นจุดเริ่มต้น ความก้าวหน้าของชีวิตในระยะยาว คนทำธุรกิจจะมีชัยชนะเหนือคู่แข่ง และทำกำไรได้ตามแผนที่วางไว้ ราศีสุดท้ายก็คือราศีมังกร ราศีมังกรจะเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจ จะมีหุ้นส่วนใหญ่เข้ามาสนับสนุน มีช่องทางใหม่ๆ สร้างรายได้ให้กับตนเองอย่างเป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะจากช่องทางออนไลน์และธุรกิจในรูปแบบเครือข่าย จะสามารถปลดหนี้ที่มีมาเป็นระยะเวลานานได้ภายในปีนี้ อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จที่เกิดขึ้น จะมาจากการตัดสินใจของตนเองเป็นหลัก อย่าให้ใครตัดสินใจแทน ปีนี้ชาวราศีมังกรจะยิ้มกว้างมากกว่าหลายปีที่ผ่านมา เมษ พฤษภ สิงห์ มังกร กัน ธุรกิจรุ่ง รับทรัพย์อื้อ อันดับแรกก็คือราศีเมษจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัส และก็ดาวศุกร์ที่โคจรเสริมดวงชะตาเรื่องการงานอย่างเต็มที่ ส่งผลให้การตัดสินใจเรื่องธุรกิจจะไม่ผิดพลาด เหมาะเริ่มต้นทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ส่วนคนมีธุรกิจอยู่แล้วเหมาะขยายกิจการ ต่อยอดแตกลายให้กว้างออกไป ธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพ ยา อาหารเสริม และก็เวชสำอาง หรือธุรกิจบริการที่เกี่ยวกับความงามทุกรูปแบบ รวมถึงเครื่องประดับและอัญมณี จะส่งผลดีต่อชาวราศีเมษเป็นพิเศษ เงินไหลเข้ากระเป๋าจนคนรอบข้างต้องอิจฉา ถัดมาก็คือราศีพฤษภธุรกิจปีนี้เป็นปีทอง จะรู้สึกได้ถึงความมั่นคงในชีวิต มีลาภผลจากการลงทุนให้ยิ้มออก นอกจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองแล้ว จะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากคนรอบข้าง ธุรกิจที่ทำแล้วมีโอกาสร่ำรวยแซงหน้าคนรุ่นเดียวกัน ของราศีนี้ควรเกี่ยวกับการศึกษา การบริการทางการแพทย์ สถานบริบาลผู้ป่วยและผู้สูงอายุ ธุรกิจที่มีกลุ่มลูกค้าเป็นเด็ก สตรี คนสูงวัย รวมทั้งสินค้าสไตล์วินเทจ และก็จุด ธุรกิจที่มีกลุ่มลูกค้าเป็นราชการ หรือรัฐวิสาหกิจ ราศีสิงห์ เป็นปีที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจ ให้ประสบความสำเร็จและก็พุ่งแซงคู่แข่ง ดาวศุภเคราะห์ เรื่องการติดต่อสื่อสารส่งพลังด้านบวกอย่างเต็มกำลัง ทำให้การเจรจาเรื่องความสำเร็จลุล่วง คนทำธุรกิจจะได้รับความน่าเชื่อถือจากคนในวงการด้วยกัน เพราะสินเชื่อจากธนาคารจะได้ตามวงเงินที่ขอ ธุรกิจที่เหมาะกับท่านในปีนี้ก็คือ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางยิ่งเดินทางมากยิ่งได้เงินมาก ทำธุรกิจรับส่งสินค้าหรือนำเข้าส่งออก จะประสบความสำเร็จ ธุรกิจค้าส่งค้าปลีกจะทำได้ดีเช่นกัน ขณะที่ธุรกิจออนไลน์จะนำความมั่นคง มาสู่ตัวท่านในระยะยาว ต่อมาราศีมังกร ราศีมังกรนั้นมีโอกาสประสบผลสำเร็จเป็นกอบเป็นกำ จะตั้งตัวได้จากการทำธุรกิจในปีนี้ ภาวะหนี้สินต่างๆจะเบาบางลง การลงทุนใหม่ๆจะได้ผลตอบแทนคุ้มค่า หุ้นส่วนให้ความไว้วางใจ เนื้อหอมมีคนอยากลงทุนด้วย ธุรกิจที่ชาวราศีมังกรทำควรเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบ ตกแต่งอาคารสถานที่ จัดอีเวนต์ จัดประชุมสัมมนาธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ แล้วก็ธุรกิจรับจำนำจำนองทรัพย์ จะทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีอย่างรวดเร็ว สุดท้ายก็คือราศีกัน ราศีกันต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับความรัก ความสวยความงาม สินค้าแฟชั่นตามสมัยนิยม ไม่ใช่สินค้ามือสองหรือของโบราณ ธุรกิจที่มีกลุ่มลูกค้าเป็นเพศตรงข้าม จะได้รับการสนับสนุน ให้ประสบความสำเร็จแบบนับเงินไม่ทันเลยทีเดียว ที่สำคัญ การทำตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ จะเป็นปัจจัยเร่งให้ประสบความสำเร็จ ปีนี้เงินหมุนเวียนเข้ามาจากหลายทาง แม้แต่เหนื่อยแต่ถือว่าคุ้มค่า เพราะปีนี้ปีเดียว แต่เกิดผลประโยชน์ต่อเนื่องยาวหลายปี เมษ ระวังเรื่องการใช้จ่าย ธนู ดวงการเงินอ่อนแอ ชาวราศีเมษนี้ปีนี้ถูกทดสอบเรื่องวินัยการใช้จ่าย ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวการเงินอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ส่งผลดีเท่าไหร่นัก มีเงินหมุนเวียนเข้ามามากก็จริง แต่รายจ่ายก็สูงตามไปด้วย หลายคนอาจจะมีหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่จากการทำงานหนักเช่นบ้าน คอนโด ที่ดิน รถยนต์ แต่ก็ได้มาแล้วอาจจะเป็นทุกขลาภ จะมีเรื่องทุกข์ใจ เพราะทรัพย์สินนั้นปีนี้ ระวังทรัพย์สินมีค่าสูญหาย ค้ำประกันใครก็ต้องมีปัญหาตามมาทันที ส่วนราศีธนู ปีนี้ดวงการเงินอ่อนแอ ต้องวางแผนให้ดี เพราะเสี่ยงที่จะรั่วไหลไปกับการใช้จ่ายเงินเกินจำเป็น ซื้อของออนไลน์ต้องอดใจไว้บ้าง หลายคนต้องใช้เงินแบบเดือนชนเดือน อย่าใช้บัตรเครดิตจนเพลินเมือง อาจถึงขั้นกู้เงินนอกระบบเป็นครั้งแรกในชีวิต ตลอดทั้งปีนี้ถ้าการเงินไม่ติดลบ ถือว่าบริหารเงินได้เก่งมาก ปีนี้ยังไม่เหมาะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่รถยนต์ จะทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลัง สุดท้ายอาจถึงขั้นถูกยึด พฤษภ กรกฎ สิงห์ ตุล ความรักโดดเด่น ราศีพฤษภ ดาวดวงแห่งความรัก ทรงกำลังอย่างเต็มที่ อยู่ในช่วงของขาขึ้นจนคนรอบข้างต้องอิจฉา ขอความรักจากใครจะสมหวัง คนรักจะมีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก คนโสดจะได้พบกับคนที่พอใจ และคบหากันอย่างเปิดเผย คน อกหักเศร้าอยู่ไม่กี่วันจะมีเพศตรงข้าม ทั้งอายุมากกว่าและก็น้อยกว่า มาทำให้หายเหงา หลายคู่ที่เคยแยกทางกันไปก่อนหน้านี้ จะหันหน้ากลับมาคืนดีกันอย่างไม่น่าเชื่อ ราศีกรกฎ ดาวศุกร์เสริมพลังด้านความรักอย่างเต็มที่ จะมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นเป็นที่หมายปองของเพศตรงข้ามอย่างมาก คนโสดจะไม่เหงาอีกต่อไป ถ้าเจอคนถูกใจให้รีบเข้าไปบอกรัก คู่ที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ มีโอกาสลงเอยกัน ส่วนคู่ที่แต่งงานกันมาหลายปีแล้ว ความรักก็ไม่น้อยหน้า ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้น ต่อให้มือที่สามก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ส่วนราศีสิงห์ถือว่าน่าอิจฉามาก คนโสดจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้เลือกมากมาย ทั้งอายุมากและก็น้อยกว่า คู่ที่คบหากันมานาน เหมาะสร้างครอบครัวร่วมกันอย่างจริงจัง ส่วนคู่ที่แต่งกันหรือแต่งงานกันมาหลายปี แม้นความหวานจะลดลงไปบ้าง แต่ความเห็นอกเห็นใจไม่ได้ลดลง ความรักที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในปีนี้จะเต็มไปด้วยเหตุผล ตามอิทธิพลของดาวพฤหัส และก็ศุกร์ที่ส่งผลในปีนี้ มีโอกาสสมหวังเรื่องความรักสูงมาก ด้านราศีตุล ราศีตุลก็ปังไม่แพ้ใคร ดวงดาวแห่งความรักส่งกำลังเสริมดวงชะตาเต็มที่ ปีนี้จะมีทั้งเพศตรงข้ามและก็เพศเดียวกันเข้ามาในชีวิต คนโสดจะได้พบคนถูกใจและคบหากันอย่างจริงจัง หลายคู่ขยับจากคนคุยมาเป็นคนรู้ใจ เป็นช่วงชีวิตคู่ที่มีความสุขและเหมาะสร้างครอบครัวให้เป็นหลักเป็นฐาน แม้นคู่สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาหลายปี ความรักก็ยังหวานฉ่ำจนคนรอบข้างต้องอิจฉา มิถุนกันมีเกณฑ์รับโชคปังตั้งแต่ต้นปี ราศีมิถุนถือว่าปังมากๆ เพราะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากผู้ใหญ่คนในครอบครัว และจะได้เงินแบบฟุกๆจากคนใกล้ตัวอีกด้วย มีปัญหาการเงินลองขอคำปรึกษา หรือขอหยิบยืมเงินจากคนในครอบครัว ร้องขอก็ไม่ผิดหวัง นอกจากนี้การเสี่ยงโชค ตามความฝันที่มีเกณฑ์จะได้เงินเข้ากระเป๋าเข้าบัญชี ตั้งแต่ต้นปีอีกด้วย ต่อมาก็คือชาวราศีกัน ราศีกันมีเกณฑ์ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคสูงมาก อยากให้ลองเสี่ยงโชคไว้บ้าง โอกาสจะได้รับเงินก้อนโตเป็นไปได้มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากบุตรบริวารและก็เด็กเล็กๆ การเงินปีนี้จะหมุนเวียนคล่องตัวตั้งแต่ต้นปี เหมาะเอาเงินไปต่อเงินทุกรูปแบบ เริ่มธุรกิจการค้าออนไลน์ จะได้เงินดีไม่ผิดหวังท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 12 ราศีสาธุดังๆ ราศี 2566 ราศีใดธุรกิจใครดี ความรักใครเด่น สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ